ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮานอยมัดรวม และลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮานอยและลาววันนี้ เก้า เจ็ด หก สี่ สอง ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ